สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับการินบ้านสวยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไรคะพี่โด
ใช่ครับ อยู่ที่จังหวัดสกลนครครับ
ค่ะ วันนี้เรามาบ้านลูกค้าชื่ออะไรเลย
ชื่อคุณอึ่งครับ
คนอื่น
ใช่
บ้านนี้นะคะ ขนาด2ห้องนอน2ห้องน้ำราคาเท่าไหร่คะ
ราคาอยู่ที่2,190,000 บาทครับ
โอ้บ้านหลังนี้เสาโชว์เราตกแต่งเป็นอะไรคะ
ครับ เป็นหินกาบครับผม
เป็นหินกาบ ปกติเราใช้เป็นกระเบื้องเนาะ
ใช่ กระเบื้อง
อันเนี้ยเป็นหินกาบมีส่วนต่างไหมคะ
มีส่วนต่างเล็กน้อยครับนิดนึง
มีส่วนต่างเล็กน้อย
ครับ
ใครอยากได้แบบไหนก็
แจ้งมาได้
บอกกันมาได้
ครับ
เราแบบหาให้ได้หมดเลย
ใช่
ตรงนี้เราตกแต่งด้วยบัว
บัวครับ
บัวสีอะไรคะ
ออกสีฟ้าครับ
บัวสีฟ้า
ใช่
กันเปื้อนเราก็เป็นสีเข้มขึ้นมาหน่อยเนาะเอาไว้กันเปื้อน
ใช่ครับ ให้มันมี
ส่วนตัวนี้
ครับ
สแตนเลส
อ่า
เตาสแตนเลส ตัวนี้เราคนละลายปกติ อันนี้จะไม่เหมือนเดิม
ใช่
ตัวนี้มีส่วนต่างไหมคะพี่โด
มีครับ เล็กน้อยเหมือนกันครับตัวนี้
มีเล็กน้อยเหมือนกัน อันนี้เป็นสแตนเลสเกรดอะไร
ใช่ เกรด304ครับ
304 โอเคค่ะ
ใช่
ทางด้านนี้นะคะจะเห็น
นี่ครับ
อันนี้เขาเรียกอะไร แท่นวาง
แท่นวางกระถางต้นไม้พวกนี้ครับใช่
กระถางต้นไม้
แล้วก็จะมีคิ้วครับ คิ้วอลูมิเนียมครับ
คิ้วเป็นคิ้วอลูมิเนียมสีเงินเงาโอเค
สีเงินครับ อ่า
ข้างบนนะคะ มีไฟกิ่งนะพี่โดตัวนี้นี่มีส่วนต่างไหมคะ
ใช่ครับ มีครับผม
มีเล็กน้อยเนาะ
ใช่
โอเคค่ะ ลงมาก็จะเห็น บันได บันไดมีกี่ขั้นคะบ้านหลังนี้
บันได มี5ขั้นครับผม
เราใส่คิ้วให้ เอ้ยใส่จมูกบันไดให้เป็นจมูกบันไดสแตนเลสเนาะ
ใช่ สแตนเลสครับ
สีเงินเงาสวยเลย
ใช่
บ้านหลังนี้เขาจะมีแรม
ใช่ครับอันนี้เป็นงานเพิ่มครับ
งานเพิ่ม
แรม
แล้วถ้าแบบติดต่อมาตั้งแต่แรก
ตัวนี้
คุยเคลียร์ตั้งแต่แรกเนี่ย
ใช่
มีส่วนต่างไหม
ไม่มีครับถ้าเราตกลงในแบบ
ไม่มีเนาะ ถ้าตกลงในแบบเราก็ไม่มีส่วนต่างนะคะ
ตอนก่อนก่อสร้างครับ
แต่ถ้าแบบ
ใช่
สร้างแล้วทำแล้วมาต่อเติมทีหลังเนี่ยจะมีส่วนต่าง
ใช่ครับ
อันนี้เขาก็ปูเป็นกระเบื้องเนาะหรือใครอยากได้แบบว่า
เป็นกระเบื้องครับ
ขัดหยาบ
ใช่
ใช่ไหมก็ได้
ก็มีเหมือนกันครับ ใช่
หน้าต่างอลูมิเนียมสีอะไรคะพี่โด
ครับ สีดำครับผม
สีดำ กระจกสีอะไรคะ
กระจกเป็นสีชาดำครับ
สีชาดำ สีชาดำนี่มีส่วนต่างไหมคะ
มีอยู่ครับผม
มีเนาะ
ใช่ แต่ไม่มากเท่าไหร่ครับ
แล้วก็บ้านหลังนี้นี่กระจกเขาเป็นแบบทรงไม่เหมือนบ้านหลังอื่นของเราเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
อันนี้ลูกค้าออกแบบเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ลูกค้าเลือกแบบนี้ครับ
อ๋อ กระเบื้องตกแต่งรอบบ้านก็เหมือนเสาโชว์เนาะ เป็นหินกาบ
ครับ
พี่โดคะรอบบ้านนี่เราตกแต่งแบบนี้เหมือนกันหมดเลยไหม
ครับ เหมือนกันหมดเลยครับ
เหมือนกันหมดเลยเนาะเล่นบัวรอบบ้านติดกระเบื้องรอบบ้าน
ใช่ ครับเป็นหินกาบหมดเลยครับ
เป็นหินกาบ
ใช่รอบบ้านเลย
ค่ะพี่โดตอนนี้เราอยู่ข้างบ้านเนาะข้างบ้านเรานี่
ครับ อ่า
จะมีการแบบแต่งบัวแต่งหินกาบเหมือนกันกับข้างหน้าเลยเนาะแล้วก็
ใช่
ไฟข้างบ้านปกติเราเป็นแบบ หลอดยาวใช่ไหมอันนี้เป็นแบบ
ใช่ฟลูออเรสเซนต์อันนี้เป็นแบบเหมือนไฟกิ่งครับเป็นไฟกิ่ง
ไฟกิ่งก็คือเลือกได้เลยใช่ไหมจะเอาแบบไหนแล้วก็มองขึ้นไปจะเห็นหลังคาหลังคานี้ของอะไรคะ
ใช่ อ่า ครับ ของ SCG ครับผม
ของ SCG สีอะไรคะนี่
สี dark grey ครับผม
สี dark grey
ใช่
เราก็คือเลือกสีได้ใช่ไหมว่าจะเอาสีไหนส่วนราคาเป็นยังไง
ใช่ครับ ก็แล้วแต่สีครับ
แล้วแต่สีปรับขึ้นตามแล้วแต่ช่วงนะคะ
ใช่ ใช่
โอเคค่ะไปดูข้างในกัน
ครับ ครับ
พี่โดคะอันนี้คือเฉลียงหน้าบ้านขนาดเท่าไหร่คะ
ครับ ขนาด7คูณ2.5 เมตรครับ
7 คูณ 2.5 กว้างมากนะคะอันนี้คือกว้างมากเลยมีม้านั่งให้ด้วยม้านั่งขนาดเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ มีครับ ขนาด2.5ครับผม
2.5 เมตรเนาะ
ใช่
แล้วฝั่งนี้จริงๆปกติก็ใส่ม้านั่งได้ด้วยนะคะแต่ว่า
ใช่เจ้าของบ้าน
พี่อึ่งเขาไม่เอาเนาะเขาเอาเป็นแบบ
ใช่
กองสามเหลี่ยม
แกเอาฝั่งเดียวครับ
ข้างบนมีฝ้าหลุมให้
นี่สวยเลย
1 หลุม มีฝ้าหลุมให้1หลุมใครอยากได้ก็ได้ใครไม่เอาก็ไม่เป็นไรโอเคแล้วเราก็มีโคมไฟให้ด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ครับสองจุดบ้านหลังนี้จะมีสองจุดนะครับหน้าของเฉลียงหน้าบ้าน
แล้วนี่กระเบื้องเห็นไหมเราตกแต่งให้รอบบ้านเหมือนกัน
เหมือนกัน บ้านหมดเลย เหมือนกันครับมีบัวมี
แต่บ้านหลังนี้เป็นหินกาบเนาะก็เลยเป็นแบบหินกาบ
หินกาบ ใช่
ประตู
อืม ประตูนี้ครับ
ของเราปกติเป็นแบบไหนคะ
เป็นแบบอลูมิเนียมครับ
อลูมิเนียมแต่อันนี้เป็นประตูไม้
ใช่ ใช่ครับเจ้าของบ้านเรียกเป็นประตูไม้นะครับตัวนี้
อันนี้คือลูกค้าเอามาเองหรือว่าเราทำให้
อันนี้ลูกค้าติดต่อทางร้านเองครับ
ติดต่อทางร้านเอง
ใช่
แล้วถ้าของเราล่ะของเรามีไหม
มีครับเราก็มีเหมือนกันครับ
ของเราก็มีเหมือนกันเนาะ
ใช่สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยครับถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้
เป็นส่วนต่างไหมคะ
เป็นครับผม
เป็นส่วนต่างโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
ใช่ ครับ ครับ
เข้ามาเราก็จะเจอกับห้องโถงห้องโถงขนาดเท่าไหร่คะ
ใช่ ห้องโถง 10.5คูณ4เมตรครับ
โอ้กว้างกว้างมากห้องโถงกว้างมากกระเบื้องอันนี้โอ้ขนาดมันใหญ่ผิดปกติอันนี้ขนาดเท่าไหร่คะ
ของตัวนี้ใช่ ใช่ 60คูณ60ครับ
60คูณ60เป็นลายแบบเป็นลายหินอ่อนสวยเลยเนาะเงาสวยเลย
ใช่ สวยเลย
เราตกแต่งบัวให้ด้วย
ใช่ครับ
บัวเป็นบัวลายไม้เนาะสีเทา
ลายไม้สีเทา
สวยนะคะรอบบ้านอ่ะผนัง
อืมผนัง
เรามีสกิมให้
สกิมให้ครับผนังภายในครับ
อันนี้สีอะไรคะพี่โดมันออกแบบ
ขาวๆไข่ๆหน่อยครับ
ขาวๆครีมๆเนาะ
ใช่
แต่ว่าบ้านนี้ปกติเราให้ไฟซ่อนใช่ไหมแต่ว่าบ้านนี้ไม่มีเนาะ
ใช่ ใช่แกเอาเป็นหลุม
เอาเป็นหลุมเดียวธรรมดาเนาะ
เฉยๆครับใช่แกไม่เอาไฟซ่อน
แล้วก็มีแต่งดาวไลน์ให้
ใช่
ไฟจะเห็นนะคะว่า มีหลายแบบ
หลายแบบครับ
ใครอยากติดเป็นพัดลมก็ได้
ใช่อันนี้แกเลือกเป็นอันนี้นะครับตรงหน้าบ้าน
แต่ว่า เป็น เหมือนเป็นโคมแชนเดเลียน้อยๆเป็นไฟประกอบเนาะ
ใช่ อันน้อย
ค่ะอันนี้ห้องนอนห้องที่1ห้องนอนห้องนี้คือแบบเดินจากหน้าบ้านมาเลี้ยวซ้ายเจอเลย
ครับ ใช่ ใช่
เนาะอันนี้ประตูห้องนอนเป็นแบบไหนคะ
เป็นแบบลามิเนตครับลายไม้
เป็นลามิเนตลายไม้ก็คือน้ำหนักมันจะเบาเนาะอันนี้ก็คือเลือกด้ามจับได้เลยใครสนใจแบบไหนก็คือทางเราพาไปเลือกของใช่ไหม
ใช่ สวยงาม ใช่ครับ ใช่พาไปเลือกที่ห้างเลย
โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ครับ
ข้างในขนาดเท่าไหร่คะห้องนี้
ข้างในขนาดห้องนี้นะครับอยู่ที่ 3.5 คูณ 4ครับ
3.5 คูณ 4ห้องกว้างเลยนะคะวางเตียงวางอะไรได้ปลั๊กไฟเราจะเห็นว่ามันมีหลายจุดมากเลยปกติเราให้กี่จุดคะพี่โด
ใช่ ใช่ครับ ใช่ 2 จุดครับ
2จุดอันนี้คือเขาเพิ่มมาใช่ไหมคะ
ประมาณ ใช่เพิ่มมาครับ
เพิ่มมานี่เสียตังค์ไหม
เสียครับ
เสียตังค์ <laughs> ค่ะนิดหน่อยเนาะนิดหน่อย
แต่ว่าก็ไม่เยอะเหมือนกันครับใช่
อันนี้คือหน้าต่างเป็นบานเลื่อน
ครับ ใช่บานเลื่อนครับ
เปิดข้างหน้าได้รับแสงรับแดดรับลมเนาะบานใหญ่
ใช่ มันบานใหญ่เลย ใช่
เราก็จะเห็น คนรีวิวอยู่ตรงนู้นเนาะ
ครับ
<laughs> โอเคค่ะไฟค่ะพี่โดทำไมห้องนี้มันมืดจัง
อ๋อห้องนี้ไอ้รีโมทไม่อยู่นะครับแต่ว่ามันเป็นพัดลมกับไฟตัวเดียวกันครับใช่
รีโมทคือเจ้าของบ้านเขาเก็บไปเนาะเราไม่ได้ทำหายนะคะเราติดตั้งให้
ครับ ครับ ครับฝ้าก็ฝ้าห้องนี้ก็จะสูงที่3
โอเค
เมตรนะครับผม
3 เมตรเป็นฝ้าเรียบใช่ไหมคะไม่มีหลุม
ครับฝ้าห้องนี้เป็นฝ้าเรียบ
โอเค
ลูกค้าไม่เอาหลุมครับ
เดี๋ยวไปดูห้องนอนห้องที่2กันค่ะ
ครับ
ห้องนอนห้องที่2ค่ะพี่โด เดินถัดมาก็เดินเลย
ใช่
ขนาดเท่ากันไหม
ขนาดเหมือนกับห้องแรกเลยครับ
ขนาดเหมือนกับห้องแรกประตูก็เป็นแบบเดียวกัน
ใช่ ใช่ครับ
เหมือนกันทุกอย่าง
ใช่เหมือนกันทุกอย่างยกเว้นแค่หน้าต่างครับหน้าต่างลูกค้าเขา ดีไซน์แบบนี้มาแกเลื่อนแบบนี้มา
เป็นแบบบานพับใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็จะเป็นบานน้อยๆเนาะ
ใช่
ไฟก็เหมือนกันไฟนี้ก็ยังเปิดไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเราไม่มีรีโมท
ครับ ครับ
โอเคค่ะไปดูห้องถัดไปเลยค่ะ
ครับ
อันนี้ห้องอะไรคะพี่โด
ครับ ห้องซักล้างครับ
ห้องซักล้างออกมาจากห้องนอนก็คือเลี้ยวเจอห้องซักล้างเลย
ใช่ ต่อกันเลยครับ
ขนาดเท่าไหร่คะห้องนี้
ขนาดห้องนี้นะครับอยู่ที่ 1.5 เมตรคูณ 1.8 เมตรครับผม
1.5 เมตรก็คือเรามีปลั๊กให้มีตำแหน่งน้ำให้เนาะ
ใช่ ใช่มีน้ำทิ้งด้วยท่อน้ำทิ้งใช่
น้ำทิ้ง ข้างบนเราก็มีหน้าต่างให้นะคะเป็นแบบรับลม
ครับเป็นบานกระทุ้ง
มันกระทุ้ง
ใช่
โอเคค่ะเดี๋ยวห้องถัดไปเป็นห้องน้ำห้องที่1ไปชมกันเลยค่ะพี่โดคะห้องน้ำนี้ห้องน้ำแรก
ครับ ครับ ครับ
ขนาดเท่าไหร่คะ
2 เมตรคูณ 2.9 เมตรครับ
2เมตรคูณ 2.9 เมตรคือกว้างมากนะ
กว้างครับ
กว้างมากอันนี้ดูอยู่แล้วอันนี้ทำไมแบบลูกค้าถึงเอาฝักบัวมาไว้ฝั่งนี้คะ
ใช่ อ๋ออันนี้ปกติแล้วเราจะติดทางฝั่งนี้ครับแต่ว่าลูกค้า
ใช่
recommend มาอยากได้ฝั่งนี้ครับใช่
อยากได้ฝั่งนี้เนาะทำได้เหมือนกันใช่ไหมคะอันนี้คือเราก็ติดตั้งให้หมดทุกอย่างเนาะกระเบื้องมีกี่สีคะนี่สวยนะ
ใช่ครับ กระเบื้องห้องนี้เนาะ มีประมาณสองสีครับสองสีของกระเบื้องใช่
สองสีกระเบื้องผนังเนาะสองสีสวยนะคะแล้วก็เราก็มีแผงกั้นให้มีแบบ
ครับ ใช่
สุขภัณฑ์อะไรให้แผงกั้นตัวนี้ก็ใส่คิ้วอะไรเรียบร้อยเนาะ
ใช่ครับ
กระเบื้องพื้นเป็นสีอะไรคะ
กระเบื้องพื้นนะครับเป็นสีเทาๆครับผม
เทาๆอู้แต่ว่ามันหยาบมากนะ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าต้องการลื่น
หยาบมาก ของการลื่นแล้วก็เราไม่มีแบบแบ่งระดับ
ตอนอาบน้ำครับใช่ ไม่มีครับเพราะว่าลูกค้าหลังนี้ครับแก นั่งวีลแชร์ครับผม ครับ
ไม่มีแบ่งระดับเนาะแต่ผิวหยาบมากแต่ว่าสวยนะคะสวย
ใช่ สวยครับ
สุขภัณฑ์ก็มีให้
ครบครับ
อันนี้คือมีส่วนต่างไหมคะ
มีครับผม
มีส่วนต่าง
มีส่วนต่างครับ
เราก็มีทั้งแบบราวแขวนผ้าให้
ใช่ครับ
มีสุขภัณฑ์ให้ทุกอย่างที่วางสบู่มีครบทุกอย่างเนาะ
ครับ
แผงตัวนี้นี่ ถ้าเกิดอยากก่อเต็มปกติจะเห็นก่อเต็มอันนี้คือแบบเราก่อมาครึ่งนึง
ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือแบบมันต้องเสียตังค์เพิ่มไหมหรือว่าปกติเลย
อันนี้ปกติเลยครับ
ปกติเลยแล้วถ้าเกิดเราอยากแบบมันครึ่งหนึ่งแล้วอยากได้กระจกเพิ่มนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้เสียอะไรเพิ่ม ครับ ได้ครับแต่ว่าอาจจะมีส่วนต่างนิดหน่อยครับ
อาจจะมีส่วนต่างนิดหน่อยใครชอบก็แบบเลือกเข้ามาได้เนาะสุขภัณฑ์เราก็มีให้ใครอยากได้แบบไหนก็
ใช่ ครับ เลือกได้
เลือกกันมาได้โอเคค่ะออกมาจากห้องน้ำนะคะเลี้ยวมาฝั่งนี้เราจะเจอห้องอีกห้องหนึ่งอันนี้ห้องอะไรคะพี่โด
ครับ ห้องเก็บของครับผม
ห้องเก็บของขนาดเท่าไหร่คะ
ครับ 3.5 คูณ 2.5 ครับ
3.5 คูณโอ้แต่ห้องนี้เราเข้าไม่ได้เนาะของเขามีแบบของเต็มเลยห้องนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกัน
ใช่ ครับ ใช่ ครับ
เดินมาฝั่งนี้นะคะคือห้องโถงโล่งเลยกว้างมาก
กว้างมากครับ ใช่ ตรงโซนนี้นะครับเจ้าของบ้านแก อยากให้เป็นที่รับประทานอาหาร
อ๋อแกจะวางโต๊ะอาหารตรงนี้
ใช่แกจะวางโต๊ะ ใช่ครับ
กว้างมากนะคะห้องโถงก็คือแบบแบ่งย่อยเป็นอีกห้องได้เลย
ใช่ ใช่
เลี้ยวมาฝั่งนี้เป็นอะไรคะพี่โด
เป็นห้องครัวครับผม
เป็นห้องครัวแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเคาน์เตอร์ครัว
ใช่ แกจะ built-in ครับ built-in เคาน์เตอร์ครัว
แล้วถ้าแบบเขาไม่เอาเคาน์เตอร์ครัวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราคืนเงินให้ไหม
คืนครับ
คืนให้ปกติเนาะ
ใช่ ครับ
อันนี้คือ อันนี้เหมือนมันสูงกว่าปกติหรือเปล่าหรือว่าเท่าเดิม
สูงกว่าปกติเยอะครับ
สูงกว่าปกติเนาะกระเบื้องกันเปื้อนที่เราปูให้เนาะแต่ว่าปกติเราจะปูจากเคาน์เตอร์ขึ้นมาอันนี้มันปูจากพื้นขึ้นมาตัวนี้นี่ส่วนต่างไหม
ครับ ใช่ ครับ มีครับผม
มีส่วนต่าง
ใช่
อันนี้คือปลั๊กอะไรคะ
อันนี้เป็นปลั๊กหูดูดควัน
ปลั๊กฮูดดูดควันมีให้อยู่แล้วหรือว่าเขาสั่งเพิ่มมา
ใช่ อันนี้ต้องเพิ่มครับเพราะว่าเอาไว้ดูดควัน
เพิ่ม โอเคค่ะแล้วก็ไฟ
ใช่
ตัวนี้ก็คือ ลูกค้าเลือกปกติเราให้เป็นแบบโคมซาลาเปาใช่ไหมคะ
ใช่ครับส่งซาลาเปาอันนี้ลูกค้าเลือกเองครับ
ค่ะฝั่งนี้เราก็ปูกันเปื้อนเหมือนกัน
ใช่ครับสองฝั่งเลย
กันเปื้อนเหมือนกันสองฝั่ง
ครับ
อันนี้เดินมาตรงนี้เราก็จะเจอห้องน้ำอีกห้องหนึ่งพี่โดห้องน้ำห้องที่สองห้องนี้ขนาดเท่าไหร่คะ
3.5 เมตรคูณ 1.5 เมตรครับผม
ใหญ่เหมือนเดิมกว้างมาก
ใช่
โอ้
อันนี้จะกว้างเนี่ยครับแต่ว่าลึกจะน้อยครับลึกอยู่ที่
เหมือน
1.5 เมตรครับ
อืม
จะกว้างอยู่ที่ 3.5 เมตร
อืม
ใช่
ก็คือแบบลึกกว่าเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเขาก็ติดฝักบัวไว้ฝั่งนี้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าห้องนี้จะเป็น กระเบื้องฝั่งนี้จะเป็นคนละลายกับห้องเมื่อกี้นะครับ
กระเบื้องไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่
สวยนะคะเป็นริ้วๆสวยเลย
ใช่ครับมองข้างนอกก็สวยครับตรงนี้
พื้นก็เป็นพื้นหยาบเหมือนกันใช่ไหมไม่มีลดระดับด้วย
กันลื่นครับ ไม่มีครับ
ไม่
ทั้งสองห้องเลยครับเหมือนกัน
เพราะว่าแบบลูกค้าต้องการนั่งวีลแชร์เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็สุขภัณฑ์เราก็มีให้ครบทุกอย่างเนาะเราแขวนผ้าอะไรเหมือนเดิมแต่อันนี้ก็คือแบบแคบลงเพราะห้องเมื่อกี้มันกว้างกว่าเนาะ
ใช่ครับ อ่า ใช่ ใช่ครับตามพื้นที่ห้องครับอันนี้
กระจกเราก็มีให้แต่ตอนนี้ลูกค้าเลือกเป็นตู้กระจก
ครับ อาจมีส่วนต่างนิดหน่อย
ก็เลยมีส่วนต่างใช่ไหมคะหรือว่าใครแบบอยากซื้อมาติดก็ติดได้ใช่ไหมโอเคประตูนี่สีไม่เหมือนเดิมหรือเปล่า
ใช่ ใช่ครับ ครับ ไม่เหมือนเดิมครับ
ไม่เหมือนเดิมอันนี้มันออก
ออก
อ่อนๆลงเนาะอันนี้มันเป็นแบบวัสดุอะไรคะประตูห้องน้ำ
ใช่ เป็นแบบ PVC ครับ
เป็น PVC เนาะเพราะมันอยู่ในห้องน้ำเนาะโอเค
ครับ ใช่ กันเปียกได้ครับ
อันนี้ก็คือไม่มีที่ล็อกใช่ไหม
ไม่มีครับ
ล็อกแต่ได้แต่ข้างใน
ใช่ครับเพราะเป็นห้องน้ำครับอันนี้
โอเคค่ะเดินออกจากห้องน้ำก็จะเจอประตูหลังบ้าน
ใช่
ออกมา ตรงนี้
เป็นบันไดหลังบ้านครับตรงนี้
มีชานพักให้ด้วยนะคะเพราะว่าลูกค้าต้องการเนาะเพราะว่าแบบนั่งวีลแชร์ออกมาแต่ไม่ได้นั่งวีลแชร์แล้วลงบันไดนะแค่อยู่ตรงนี้เฉยๆแล้วก็มีราวสแตนเลสให้เพิ่มให้
ครับ ใช่ ใช่ครับ เหมือนกับข้างหน้าเลยครับตัวนี้รูปแบบเดียวกันกับข้างหน้าบ้านเลยครับตัวนี้
รูปแบบเดียวกันโอเคค่ะ
ใช่
พื้นรอบบ้านอันนี้คือแบบ เรามีให้ไหม
ครับ มีให้ครับ
มีให้เมตรหนึ่งอันนี้ลูกค้าเอาเท่าไหร่มันกว้างกว่าเมตรหนึ่งหรือเปล่าคะพี่โด
เมตรหนึ่งครับ ใช่ครับลูกค้าต้องการเพิ่มครับจากเมตรหนึ่ง
ต้องการเพิ่มอันนี้เราก็ทำให้
ใช่
พี่โดคะช่วงนี้แบบเซ็นสัญญาภายในเข้าภายในพรรษาเนี่ย
ครับ อ่า
เรามีของแถมอะไรให้ไหม
มีครับ
มีอะไรบ้างคะ
มีแถมแทงน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำครับ
แท้งน้ำปั๊มน้ำแล้วมีอะไรอีกอันนึง
แล้วก็ มี built-in ครับ
built-in ตรงไหนคะหลังทีวี
หลังทีวีครับหลังทีวี
เรา built-in แบบผนังให้ผนังตกแต่งให้หลังทีวีหนึ่งแผงเลยนะคะใครที่แบบว่าเข้ามาแบบเซ็นสัญญาในช่วงพรรษานี้ก่อนออกพรรษาเนาะ
ใช่ ครับ ใช่ ใช่
แล้วก็สร้างภายในปีเรามีของแถมให้ แล้วสนใจสามารถติดต่อช่องทางไหนได้บ้างคะ
ครับ สามารถติดต่อช่องทางทั้งบ้านฟ้าบ้านแดงบ้านดำได้ครับพิมพ์เข้าไปว่าการินบ้านสวยครับ
ค่ะหรือใครอยากติดต่อเบอร์ก็เดี๋ยวหนูขึ้นเบอร์ไว้ให้โอเคขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ ครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวบ้านหลังนี้ครับผมใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ค่ะใครชอบหรือว่าสนใจนะคะทักเข้ามาได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะพิมพ์ว่าการินบ้านสวยหรือว่าติดต่อเข้ามาค่ะโทรเข้ามา 0803152530 ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ